มาเด้อพี่น้องผู้ใดเจาะน้ำ ในเขต ของช่างลอตโต้ก็อยู่ที่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเด้ออยู่นี่ อันนี้เป็นรถเจาะตำบลด่านช้าง ของคุณยายน้อย ทีมงาน พ่อใหญ่ประเสริฐ ช่างรถโจ้ก็บ่ค่อยได้งาน ปั๊มน้ำหลายปานใดพี่น้อง เฮ็ดแต่กังหันนะ บ่มีรถยนต์ออกไปติดตั้งให้ได้นะ แต่ว่าโทรประสานงาน รถเจาะรถหยังให้ได้อยู่ อันนี้ในหมู่บ้านของช่างเอง ถ้าผู้ใดมีท่ออยู่แล้วนี่ค่าเจาะ10,000หรือว่า ถ้าให้ ทางรถเจาะซื้อมาให้นำนี่ก็ เพิ่นเหมา 11,000 บาทเด้อ เป็นเจาะแบบปั๊มรองเด้ ได้น้ำเหมือนกันครับแต่ช้าเนี่ย ประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อบ่อ จ้าผู้ใดสนใจ ถ้ามีท่ออยู่แล้ว10,000ถ้าให้ทางไอ้ รถเจาะซื้อมานำนี่ 11,000 บาทราคานี้เด้อ จังหวัดนครราชสีมาก็ อำเภอใกล้เคียงไปได้ครับผมอยู่นี่อำเภอบัวใหญ่ เป็นแก้งสนามนาเมืองคงปะทายพิมาย หรือว่าทาง ขอนแก่น เอียงล่ะสร้างก็ลืม ไปได้ครับลองโทรมาถามมึงถ้าเพิ่นว่างบัญชีไปให้ได้ในเขตอำเภอใกล้เคียงนี่ ชายแดนชัยภูมิชายแดน ขอนแก่นนะ สถานที่ของพวกสร้างอยู่เนี่ย โคราชเนี่ย นะครับเด้อ10,000 10,000แค่นี้ละสร้างก็รับหน้าที่ย้อนซ้ำเหมือนเดิม งานเดิม จอไว้เป็นของเจ้าของพี่น้องบ่มีหยังไปเลี้ยงน้ำนะ แค่นี้นะครับเดี๋ยวทีมเบอร์รถจอไว้ให้นะครับเด้อ เป็นส่วนรถของสร้างรถตัวเอง 10,000 บาทนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ไปหลายๆบ่อจอพร้อมๆกันก็มีส่วนลดอีกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดติดต่อ ให้คุณยายน้อยน่ะเพิ่นก็ให้เงินใส่อยู่เด้อ500 500นะครับแค่นี้เด้อ ขอบคุณที่รับชมครับผม